สวัสดีค่ะ พบกับรายวิชาภาษาไทยนะคะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง กับคุณครูสุดารัตน์แป้นทองค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาต่อกันเลย ในสุภาษิตพระร่วงค่ะ หลังจากที่นักเรียนเรียนไปแล้วเนี่ย วันนี้นะคะ นักเรียนจะต้องอธิบายเนื้อเรื่องสุภาษิตพระร่วงได้ วิเคราะห์คุณค่าของเรื่องสุภาษิตพระร่วง สังเคราะห์ความรู้และข้อคิดสุภาษิตพระร่วง ท่องจำบทอาขยานเรื่องสุภาษิตพระร่วง และสุดท้ายค่ะ ตระหนักถึงคุณค่าของเรื่องสุภาษิตพระร่วงนั่นเองค่ะ อ่า กิจกรรมนี้นะคะ ให้นักเรียนช่วยกันเติมตัวอักษรลงในช่องว่าง ให้เป็นสำนวนที่ถูกต้อง โอ้โห ลองดูสิ นักเรียนจะตอบได้ไหมเอ่ย บางคนคิดได้แล้วนะคะ บางคนยังงงๆอยู่ เดี๋ยวให้คนที่งงๆดูก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า ได้อะไรลูก อ่า จระเข้เป็นไง จระเข้เป็นไงคะ ขอไข่และ วอแหวน เป็นไงคะ ถูกต้อง จระเข้ขวางคลองนะคะ อ่า มาดูข้อต่อไปค่ะ ให้ดูก่อน ง่ายเนาะ ง่ายอ่ะ เด็กบอกครูคะหนูยังคิดไม่ออกเลยอ่ะ อ่ะ เพื่อนได้คำตอบแล้วนะ เพื่อนได้คำตอบแล้ว อะไรลูก โอ้โห สุดยอดมาก คนเดียว อุ้ย ถ้าเกิดพูดขนาดเนี้ยก็น่าจะตอบได้แล้วป่ะ อะไรลูก คนเดียว หัว หาย อันต่อไปล่ะ สอง คน เพื่อน เพื่อนเป็นไง เพื่อนตาย แต่ไม่ใช่เพื่อนอายนะ เพื่อนตายนะ อ่า โอเค คนเดียวหัวหาย สองคนเพื่อนตายนะคะ มาดูต่อไปเลยดีกว่า อุ้ย มีแอบเฉลยให้นิดนึง อะไรเอ่ย ดูสิ ง่ายมาก บางคนมีคำตอบแล้ว บางคนยังงงๆอยู่เลย นั่งเกาหัวอยู่หรือเปล่า อ่ะ อะไรลูก คบ คน คบคนอะไรเอ่ย ให้ ให้อะไรคะ คบคนให้ดู หน้าเก่งมากโอ้โหเยี่ยมสุดๆไปเลยนะ ต่อไปคบคนให้ดูหน้าโอ้อันนี้ง่ายละซื้ออะไรคะอย่าบอกซื้อของนะไม่ได้นะซื้ออะไรซื้อผ้า ซื้อผ้าให้ดู เนื้อเก่งมากคบคนให้ดูหน้าซื้อผ้าให้ดูเนื้อ อ่า สำนวนที่นักเรียนช่วยกันเติมมีความหมายว่าอย่างไรอ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน จระเข้ขวางคลองเป็นยังไงคะลูกอ่าช่วยกันคิดก่อนก่อนที่จะเฉลยก่อนที่จะบอกช่วยกันคิดก่อนว่า มีความหมายว่าอย่างไร อ่ะลองวิเคราะห์ดู เป็นไงคะ จระเข้ขวางคลองก็คือ ผู้ที่ชอบการท่าหรือขัดขวางไม่ให้ผู้อื่นกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งได้สะดวกเหมือนจระเข้ที่ขึ้นมาขวางคลองทำให้เรือเนี่ยก็ผ่านไปมาไม่สะดวกใครจะผ่านไปอ่ะน่ากลัวจะตายใช่ไหมเออขวางไว้อย่างนั้นแหละนะคะ ไม่ทำอะไรก็ขวางไว้ก็ขัดขวางคนอื่นไว้นะคะกีดขวางนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ คนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตาย เออลองมองหน้าเพื่อนสนิทตัวเองดูสิ จริงหรือเปล่าคนเดียวหัวหายหรือเปล่าหรือว่าสองคนเพื่อนตายจะเลือกอะไร ลองคิดดูนะก็คือไปไหนคนเดียวอาจจะเป็นอันตรายแต่ถ้ามีเพื่อนไปด้วยเนี่ยก็ช่วยเหลือกันช่วยเหลือกันนะแต่ไม่ใช่แบบพอมีเพื่อนไปด้วยแล้วห้าวอย่างเงี้ยไม่เอานะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะเวลาไปคนเดียวมันอาจจะอาจจะเป็นอันตรายหรือขาดความมั่นใจอะไรบางอย่างแต่ถ้าเกิดมีเพื่อนเนี้ยมันก็ช่วยให้ทำทำให้ความมั่นใจเรามีมากขึ้นแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะคบคนให้ดูหน้าซื้อผ้าให้ดูเนื้อเป็นยังไงคะ อ่าลองบอกครูกวางตุ้งสิเป็นยังไงคะ ก็คือจะคบค้าสมาคมกันเนี่ยควรพิจารณาให้ลึกซึ้งก่อนนะคะก็พิจารณาดูให้ดีไตร่ตรองดูให้ดีนะคะ สุภาษิตพระร่วงบทใดที่มีคำสอนสอดคล้องกับสำนวนเหล่านั้นอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะคะอ่า สำนวน ดูนะสุภาษิตพระร่วงบทใดอ่าลองดูสิ มีคำตอบหรือยังอ่าครูให้คิดก่อนให้เวลาคิดก่อนนะคะเดี๋ยวจะมาบอก หลายๆคนคิดได้แล้วนะคะโอ้เยี่ยมมากเลยหลายๆคนยังแบบเฮ้ยยังงงๆอยู่เลยอะค่ะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเรียนรู้ร่วมกันนะคะจระเข้ขวางคลองนะคะก็ ตรงกับสุภาษิตพระร่วงก็คือเข็นเรือทอดทางถนนนั่นเองนะคะอ้าวต่อไปล่ะคะสำนวนต่อไปล่ะคะนักเรียน มีคำตอบอยู่ในใจไหม อ่า คืออะไรคะลูกที่ไปจงมีเพื่อนนะคะไปไหนก็คือควรจะมีเพื่อนไว้นะจะได้แบบดูแลซึ่งกันและกันแล้วช่วยเหลือกันนะคะ ต่อไปค่ะคบคนให้ดูหน้าซื้อผ้าให้ดูเนื้อล่ะ ได้คำตอบไหมคืออะไรคะลูก อ่าอย่าผูกมิตรคนจรนะคะก็ต้องดูไตร่ตรองพิจารณาก่อนไม่ใช่ว่าพอรู้จักแล้วเราก็แบบเฮ้ยไปกับเขาได้ง่ายๆเลยไปอยู่ดีๆไปผูกมิตรกับเขาต้องดูให้ดีเสียก่อนนะจ๊ะ อ่าต่อไปค่ะนักเรียนร่วมกันวิเคราะห์คุณค่าด้านต่างๆในเรื่องสุภาษิตพระร่วง อ่าเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์คุณค่าความงามวรรณคดีกันเลยดีกว่านะคะนักเรียน นักเรียนวิเคราะห์คุณค่าด้านวรรณศิลป์จากคำประพันธ์ที่กำหนด นักเรียนลองอ่านสิคะ คำประพันธ์นี้ปรากฏลักษณะเด่นด้านการใช้คำอย่างไรอ่าลองสังเกตคำดู ได้คำตอบแล้วใช่ไหมล่ะหลายๆคนมีคำตอบแล้วเป็นไงลูก นะคะก็มีการเล่นสัมผัสทั้งสัมผัสในวรรคแล้วก็ระหว่างวรรคทั้งสัมผัสสระสัมผัสพยัญชนะทำให้เกิดความไพเราะและเป็นจังหวะในการอ่านนั่นเองอ่าครูหวังต้องทำเส้นโยงไว้ให้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคิดชิดอย่างเงี้ยนะคะสักกับรักอย่างเงี้ยนะคะร้างกับสร้างนะคะ อ่าต่อไป อ่าลองสังเกตคำประพันธ์นี้ดีๆนะคำประพันธ์นี้ปรากฏลักษณะเด่นการใช้คำอย่างไร อ่าลองดูซิเป็นยังไงคะลูก โอ้โหง่ายมากเลยมันเป็นยังไงลูกมันมีคำซ้ำนี่ไงเห็นไหมบางบางจับจับโอ้โหอันนี้ง่ายก็คือการเล่นคำซ้ำเพื่อเน้นความหมายนั่นเองเยี่ยมมากเลย ต่อไปค่ะ คุณค่าด้านวรรณศิลป์จากเรื่องสุภาษิตพระร่วงมีอะไรอีกบ้าง อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วิเคราะห์คุณค่าความงามวรรณศิลป์ก็คือเนี่ยมีถ้อยคำที่มี ลักษณะนะคะใช้คำน้อยแต่กินความมากเช่นอะไรมาดูกันนะคะโทษตนผิดรำพึง นะคะก็เป็นการใช้คำน้อยแต่มีความหมายครอบคลุมถึงการรู้จักพิจารณาตนเองเพื่อพัฒนาตนเองให้เจริญก้าวหน้านั่นเองนะคะ นะใช้คำน้อยแต่กินความมากอ่าต่อไปค่ะ สุภาษิตพระร่วงมีคุณค่าด้านเนื้อหาอย่างไร ใครตอบได้บ้าง นะ สุภาษิตพระร่วงเนี่ยมีจุดมุ่งหมายเพื่อเสนอแนวทางการประพฤติปฏิบัติตนที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ ใช้ในการดำเนินชีวิตได้ นะคะ มีอะไรบ้างหนึ่งเลยการปฏิบัติต่อตนเองเช่น ที่มีภัยพึงหลีก ปลีกตนไปโดยด่วนเราก็รู้อยู่แล้วอ่ะที่ไหนมันมีภัยอ่ะเราก็ต้องหนีไปนะคะอย่าไปอยู่ตรงนั้นเลยมันจะเดือดร้อนเปล่าๆนะคะ ต่อไปค่ะ การปฏิบัติตนต่อผู้ใหญ่ก็เช่นทดแทนคุณท่านเมื่อยากนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยเราควรจะทดแทนบุญคุณนะคะต่อผู้ที่มีพระคุณกับเรานั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะการปฏิบัติตนต่อคนรอบข้างเช่นอย่านินทาผู้อื่นเราไปนินทาผู้อื่นได้ไหมหรือคนอื่นมานินทาเราเราพอใจไหมเพราะฉะนั้นเราไม่พอใจเราก็อย่าไปทำอย่างนั้นนะคะอย่าไปนินทาผู้อื่นถ้าเขารู้เขาก็จะเสียความรู้สึกนะคะหรือถ้าพอเขารู้ว่าเราเป็นคนพูดก็จะทำให้โอ้มิตรภาพเนี่ยไม่ดีต่อกันอย่างเงี้ยความรู้สึกที่ไม่ดีนะคะ ต่อไปค่ะสี่การปฏิบัติตนต่อพระมหากษัตริย์เช่นอย่าปองภัยต่อเท้า นะคะอ่าเราก็ต้องจงรักภักดีเนาะอย่าไป เป็นภัยแก่ท่านเลยนะคะเราต้องแบบอ่ารักในสถาบันพระมหากษัตริย์ไว้ด้วยนะคะสุดท้ายค่ะการปฏิบัติตนต่อครูอาจารย์เช่น ครูบาสอนอย่าโกรธนะคะบางทีเนี่ย การตำหนิติเตียนเนี่ยนักเรียนบางคนก็อาจจะไม่ชอบนะคะอย่าไปโกรธเลยนั่นคือคำสอนนะคะครูหรือครูบาอาจารย์ต่างๆเนี่ยนะก็มุ่งสอนให้พวกเราเป็นคนดีทั้งนั้นแหละอะไรที่ไม่ดีท่านก็จะบอกท่านก็จะสอนเราเราก็อย่าไปโกรธเลยนะคะถือว่าอะไรที่ไม่ดีก็เอามาปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นนะคะ สุภาษิตพระร่วงมีคุณค่าด้านสังคมอย่างไร อ่าด้านไหนคะเป็นยังไงบ้างลูกอ่า สุภาษิตพระร่วงเนี่ยสะท้อนภาพสังคมที่มีคนหลายชนชั้นอยู่ร่วมกันทุกคนเนี่ยต้องรู้จักหน้าที่และฐานะของตนเองมีการปฏิบัติต่อกันอย่างเหมาะสมและเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกันสังคมก็จะดำรงอยู่อย่างสงบสุขนั่นเองครูเชื่อว่าทุกๆคนน่ะนะคะพอเราดีต่อกันเนี่ยมันก็ทำให้สังคมมันน่าอยู่ขึ้นถูกไหม เราต้องเริ่มให้เกียรติซึ่งกันและกันก่อนเลยนะคะประเด็นสำคัญเลยนะคะอ่ะเช่นค่านิยมการเคารพนบนอบต่อผู้ใหญ่ นะคะอ่ามีอะไรบ้างอ่าผู้เฒ่าสั่งจงจำความนะคะ ต่อไปค่ะสะท้อนการปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชนะคะที่กษัตริย์และราชการเป็นผู้มีอำนาจมีอะไรบ้างเอ่ยมีอะไรคะนักเรียน อ่าเฝ้าเท้าไทยอย่าทนง ค่ะ เจ้าเครียดอย่าเครียดตอบอ่าถูกต้องนักเรียนโอ้โหดีมากเลยนะคะช่วยกันตอบร่วมมือร่วมใจกันดีมากเลยนะคะ นักเรียนเลือกคำสอนในสุภาษิตพระร่วงหนึ่งบทที่สอดคล้องกับค่านิยมหลักของคนไทยสิบสองประการพร้อมทั้งอธิบายว่าคำสอนนั้นสอดคล้องกับค่านิยมสิบสองประการอย่างไร นักเรียนลองเลือกดูนะคะ อ่ะครูต้องมีตัวอย่างคำตอบให้นะคะเดี๋ยวเราลองไปเลือกดูของเราว่าจะเป็นยังไงนะคะอ่ะคำสอนจากสุภาษิตพระร่วงที่เลือกคืออย่าใฝ่เอาทรัพย์ท่านนะคะสอดคล้องกับค่านิยมหลักของคนไทยข้อที่สองก็คือซื่อสัตย์สุจริตนะคะ เพราะอย่าใฝ่เอาทรัพย์ท่านหมายถึงการไม่ลักขโมยไม่หวังจะเอาของหรือทรัพย์สินของผู้อื่นเนี่ยนะคะซึ่งก็สอดคล้องกับความซื่อสัตย์สุจริตนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในความสำคัญเลยนะคะถ้าเกิด สังคมจะน่าอยู่ก็ต้องซื่อสัตย์สุจริตอย่ามัวแต่หวังผลประโยชน์แล้วก็มัวแต่คิดถึงเรื่องอื่นเรื่องเงินเป็นหลักนะคะ คิดว่านักเรียนเนี่ยคงจะมีการนำมาใช้ได้ในชีวิตจริงนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียนแต่ละคนนำคำสอนที่สอดคล้องกับค่านิยมสิบสองประการที่ได้วิเคราะห์ในกิจกรรมที่แล้วมาแสดงความคิดเห็นว่าหากนักเรียนไม่ปฏิบัติตามคำสอนนั้นจะเกิดผลอย่างไรและหากนักเรียนปฏิบัติตามจะเกิดผลอย่างไร พร้อมทั้งระบุแนวทางการปฏิบัติโดยสรุปเป็นแผนภาพความคิดค่ะเดี๋ยวคุณครูกวางตุ้งจะให้พวกเราให้เวลาพวกเราในการทำกิจกรรมนะคะเดี๋ยวเราสรุปเป็นแผนภาพความคิดมานะคะเดี๋ยวเรามาแลกเปลี่ยนกันว่ามันเป็นอย่างไรนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมล่ะอ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างแผนภาพความคิดกันเลยนะคะอ่าคำสอนจากสุภาษิตพระร่วง อะไรยังไงบ้างใส่มาให้เรียบร้อยนะคะถ้าไม่ปฏิบัติถ้าปฏิบัติตามโจทย์เมื่อกี้เลยที่ห่วงตุ้งได้บอกไว้ใครจะทำเป็นแบบนี้ก็ได้หรือใครจะทำเป็นแผนภาพที่คล้ายๆแบบนี้ได้หมดอ่าแต่สิ่งสำคัญคือโจทย์ที่ครูให้มาคืออะไรนะคะเราลองมาทำดูนะคะอ่ะครูกวางตุ้งขอยกตัวอย่างแล้วกันคำสอนจากสุภาษิตพระร่วงนะคะก็คืออย่าใฝ่เอาทรัพย์ท่านถ้าไม่ปฏิบัติเนี่ยผลที่เกิดขึ้นก็คือไม่มีความสุขเป็นที่รังเกียจของสังคมคนรอบข้างก็ไม่เชื่อใจตัวเราเองก็ไม่มีความสุขอะถูกไหมอ่าแต่ถ้าปฏิบัติล่ะนะคะก็จะทำให้มีความสุขผู้อื่นเนี่ยเชื่อใจแล้วก็ให้ความช่วยเหลือเรานะคะ แนวทางการปฏิบัติค่ะ คิดเสมอว่าสิ่งที่เป็นของผู้อื่นเนี่ยไม่ควรนำมาเป็นของตนและหักห้ามใจ ไม่กระทำเพราะว่าจะส่งผลเสียต่อตนเองนั่นเองนะคะเราต้องหักห้ามใจถ้าเราหักห้ามใจไม่ได้เนี่ยมันก็จะเกิดผลเสียนะคะอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วแหละว่าผลเหตุและผลจะเป็นอย่างไรตามมานั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะพิชิตโจทย์สุดหรรษาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าวันนี้ครูกวางต้องมีโจทย์อะไรมาให้พวกเราพิชิตกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ สุภาษิตพระร่วงบท จุดๆๆนะคะ หากนำไปปฏิบัติจะทำให้พูดแต่สิ่งที่มีประโยชน์หากไม่ปฏิบัติจะทำให้ผู้ฟังไม่พอใจอาจก่อให้เกิดการทะเลาะวิวาทได้ควรเติมสุภาษิตพระร่วงใดในช่องว่างอ่านักเรียนลองคิดดูสิคะว่านักเรียนจะตอบข้ออะไรเอ่ยเดี๋ยวครูให้เวลาในการตอบค่ะ ลองอ่านดูนะ อ่าหลายๆคนได้คำตอบมาแล้วนะคะใครตอบข้อแรกบ้าง อ่าใครตอบข้อที่สอง ใครตอบข้อที่สาม ใครตอบข้อที่สี่คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อข้อ ข้อสามค่ะคิดแล้วจึงเจรจาก็คือคิดก่อนพูดนะคะทำให้พูดแต่สิ่งที่มีประโยชน์ถูกกาลเทศะนั่นเองค่ะ ข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่าอย่าจับลิ้นแก่คน ก็คืออย่าจับผิดคำพูดของคนอื่นนะคะข้อสองล่ะเจรจาตามคดีก็คือพูดความจริงและข้อสี่ล่ะอย่าพาผิดด้วยหูก็คืออย่าหูเบาอย่าเชื่อคนง่ายนั่นเองค่ะ โจทย์ข้อต่อไปค่ะเดี๋ยวเรามาร่วมพิชิตโจทย์กันเลยดีกว่ามา อ่าให้นักเรียนอ่านแล้วตอบคำถามเดี๋ยวครูกวางตุ้งจะให้เวลาในการตอบคำถามค่ะ อ่านเรียบร้อยแล้วใช่ไหมล่ะมีคำตอบแล้วใครตอบข้อหนึ่งบ้าง ใครตอบข้อสอง ใครตอบข้อสามคะ ใครตอบข้อสี่ อ่าคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อสามค่ะอ๋อข้อความนี้เนี่ยสอดคล้องกับสุภาษิตพระร่วงก็คือ ปลูกไมตรีอย่ารู้ร้างก็คือให้แสดงความหวังดีต่อกันอยู่เสมอนั่นเองค่ะส่วนข้อแรกก็คืออย่าขอของที่เพื่อนรักอ่าไม่ใช่นะอ่าข้อที่สองอย่าได้รับของเข็นก็คืออย่ารับของที่นำความเดือดร้อนมาให้ อ่าข้อสี่ค่ะมีศีลอย่าอวดมั่งก็คืออย่าอวดรวยนั่นเองนะจ๊ะอ่า เก่งมากในการตอบคำถามไปเรียบร้อยแล้วนะคะจากการเรียนรู้เรื่องสุภาษิตพระร่วงนักเรียนสามารถสรุปความรู้ได้ว่าอย่างไร เดี๋ยวครูให้พวกเราร่วมกันสรุปความรู้ร่วมกันค่ะ ได้หรือยังได้คำตอบหรือยังเอ่ย เป็นยังไงคะสุภาษิตพระร่วงเนี่ยเป็นสุภาษิตไทยโบราณที่มีมาแต่สมัยสุโขทัยมีเนื้อหาให้ข้อคิดเกี่ยวกับการปฏิบัติตนในชีวิตซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเรื่องของการวางตนในสังคมสุภาษิตนี้เนี่ยเป็นต้นแบบให้เกิดวรรณคดีสุภาษิตเช่นโคลงโลกนิต และยังสามารถนำไปอ้างอิงในการประพันธ์เสมอซึ่งแสดงให้เห็นว่าสุภาษิตพระร่วงเนี่ยบางบทยังมีความทันสมัยและนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยค่ะ มาดูวรรคทองคล้องใจกันเลยดีกว่าอ่าอะไรยังไงนะนะนักเรียนคิดว่าสุภาษิตพระร่วงบทใดสมควรเป็นวรรคทองเพื่อนำไปท่องจำเพราะเหตุใด อ่าให้คิดก่อนนะคะลองช่วยกันประมวลซิระดมความคิดซิเอ๊ะวรรคไหนนะน่าจะเป็นวรรคทองคล้องใจ นะคะ อ่าเดี๋ยวครูให้เวลาในการช่วยกันคิดแล้วกันนะคะ เป็นไงลูกได้คำตอบหรือยังอ่า ตัวอย่างคำตอบนะคะก็คือปลูกไมตรีอย่ารู้ร้างสร้างกุศลอย่ารู้โรยนะคะเพราะเป็นสุภาษิตที่มุ่งเน้นให้สร้างไมตรีกับผู้อื่นนะคะส่งผลให้จิตใจเนี่ยมีความกรุณาปราณีมีความปรารถนาดีกับบุคคลรอบข้างเพื่อสร้างสันติสุขให้แก่สังคมนั่นเองนอกจากนี้เนี่ยยังสอนให้รู้จักการสร้างกุศลผลกรรมนะคะเพื่อให้ดำเนินชีวิตได้ถูกต้องตาม ทำนองคลองธรรมอีกด้วยค่ะ ต่อไปค่ะนักเรียนฟังตัวอย่างการอ่านทำนองเสนาะสุภาษิตพระร่วงจากครูแล้วนำไปร่วมกันอ่านทำนองเสนาะให้เสียงดังฟังชัดและพร้อมเพรียงค่ะ อ่านี่ก็คือตัวอย่างคำประพันธ์นะคะเดี๋ยวเราไปฟังคำประพันธ์แล้วเราก็ ค่อยๆท่องไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคำประพันธ์ได้เลยค่ะ
ตัวอย่างคำประพันธ์ ปางสมเด็จพระร่วงเจ้า ว เผ่าแผ่นภพ สุโขทัย มลักเห็นในอนาคต จึงพายพจนประภาส เป็นอนุศาสนกถา สอนคณาโนรชน ทั่วธารดลพึงเพียร เรียนอำรุงพดุงอาจ อย่าเคลื่อนคลาดคลาถอย เมื่อน้อยให้เรียนวิชา ให้หาสินเมื่อใหญ่ อย่าใฝ่เอาทรัพย์ท่าน อย่าริรานแก่ความ ประพฤติตามบุรพระบอบ เอาแต่ชอบเสียผิด อย่าประกอบกิจเป็นพาน อย่าอวดหารแก่เพื่อน เข้าเถื่อนอย่าลืมพระ หน้าศึกอย่านอนใจ ไปเรือนท่าน อย่านั่งนาน การเรือนตนเร่งคิด อย่านั่งชิดผู้ใหญ่ อย่าใฝ่สูงให้พ้นศักดิ์ ที่รักอย่าดูถูก ปลูกไมตรีอย่ารู้ร้าง สร้างกุศล อย่ารู้โรย
เป็นยังไงคะนักเรียนยากไหมเอ่ยนะคะโอ้ยอาจจะยากนิดนึงแต่ครูเชื่อว่าพวกเราทำได้นะคะเราลองอ่านทำนองเสนาะค่อยๆฝึกไปเดี๋ยวก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ กิจกรรมต่อไปค่ะละครสุภาษิตเอ๊ะทำยังไงนะ นะคะนักเรียนแบ่งกลุ่มตามความเหมาะสมแต่ละกลุ่มระดมความคิดสร้างสรรค์บทละครจากคำสอนในสุภาษิตพระร่วงกลุ่มละหนึ่งเรื่อง โดยแต่ละกลุ่มจะต้องเขียนบทละครโดยใช้สุภาษิตพระร่วงประกอบบทพูดด้วย แล้วร่วมกันวางแผนขั้นตอนการปฏิบัติงานและแบ่งหน้าที่รับผิดชอบในการทำงาน จากนั้นร่วมกันฝึกซ้อมการแสดงและร่วมกันประเมินความถูกต้องของบทละครและปรับปรุงพัฒนาก่อนนำเสนอให้ผู้อื่นได้ชมค่ะ เกณฑ์ในการประเมินมีดังนี้ค่ะ มีการนำสุภาษิตพระร่วงมาใช้ประกอบได้เหมาะสม การใช้ถ้อยคำภาษาได้ถูกต้อง มีความสละสลวย บทละครมีความสร้างสรรค์น่าสนใจค่ะนักเรียนก็ลองไปแบ่งหน้าที่กันทำดูนะคะแล้วก็ลองอิงจากเกณฑ์ประเมินว่าเราทำถูกต้องตามเกณฑ์ประเมินหรือไม่นะคะครูเชื่อว่านักเรียนทำได้แล้วก็จะออกมาอย่างสร้างสรรค์แน่นอนครูคอยครูจะคอยติดตามรับชม ผลงานของนักเรียนนะคะ กิจกรรมต่อไปค่ะลีลาสร้างสรรค์เอ๊ะสร้างสรรค์ยังไงนะ นักเรียนแต่ละกลุ่มออกมาแสดงละครตามที่ได้สร้างสรรค์ไว้ อาจจะแสดงในชั้นเรียนหรือผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆเพื่อนๆกลุ่มอื่นร่วมกันบอกข้อคิดที่ได้รับจากเรื่องและแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสุภาษิตพระร่วงที่นำมาใช้มีความสอดคล้องสัมพันธ์กับบทละครหรือไม่ร่วมกันประเมินผลงานของแต่ละกลุ่มเพื่อนำไปพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นค่ะ โอ้โหสุดยอดมากเลยครูคิดว่าทุกคนเนี่ยได้สร้างสรรค์งานละครตัวเองออกมาได้อย่างดีเยี่ยมแน่ๆนะคะ กิจกรรมสุดท้ายค่ะเล่าขานงานสุภาษิต นะคะนักเรียนนำผลงานไปเผยแพร่ให้ผู้อื่นได้ชมหรือคิดสร้างสรรค์วิธีการเผยแพร่คำสอนในสุภาษิตพระร่วงอย่างหลากหลาย เช่น การแต่งคำประพันธ์การเขียนเรื่องสั้นการเขียนเรียงความการแสดงบทบาทสมมุติหรือการเขียนบทความนำไปเผยแพร่ตามช่องทางต่างๆเพื่อให้ผู้ที่สนใจได้ความรู้และข้อคิดที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ โอ้โหวันนี้เรื่องราวเ, เกี่ยวกับสุภาษิตพระร่วงเนี่ยได้อัดแน่นไปแน่นอนแล้วนักเรียนเนี่ยก็สามารถนำสุภาษิตพวกนี้เนี่ยไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ครูคิดว่าเป็นอย่างดีเลยแหละนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาติดตามกันในครั้งต่อไปดีกว่าว่าครูกวางตุ้งจะมาสอนอะไรและจะมาให้ความรู้ดีๆอะไรกับพวกเราแต่สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะครูกวางตุ้งต้องขอไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ